ฝากหนุ่มน้อยคามาโดะ ฝากหนุ่มน้อยหัวหมูป่า และฝากหนุ่มน้อยหัวเหลืองด้วยนะ อุซุย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในวันนี้ ผมเอาประเด็นที่ว่าเมื่อเรนโงคุจากไปคนอื่นๆคิดยังไงบ้างนะครับผมซึ่งก็เป็นประเด็นที่ว่าตอนมุเกนเทรเนาะที่เราได้รู้กันว่าอาคาสะต่อสู้กับเรนโงคุแล้วก็ทำให้เรนโงคุต้องตายจากเหตุการณ์นี้ไปนะครับวันนี้ผมก็จะลองเอาพวกแบบว่าความสัมพันธ์ของเรนโงคุที่เขามีกับตัวละครอื่นๆนะครับว่าการที่เรนโงคุตายไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนต้องโศกเศร้าเสียใจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยแต่ละคนเขาโศกเศร้าเสียใจมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกับการโศกเศร้าเสียใจหรือการที่โกรธจากการจากไปของเรนโงคุครั้งนี้ผมก็จะลองหยิบตัวละครต่างๆนานามาเจาะลึกให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้แม้จะเป็นเรื่องราวการเกิดในมุเกนเทรนเป็นหลักก็ตามนะครับแต่ว่าอาจจะมีการพูดถึงเรื่องราวของเสาหลักบางคนที่อยู่หลังจากหมู่บ้านช่างตีดาบไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็ฝากทุกคนระวังสปอยกันไว้ด้วยนะครับใครที่กลัวสปอยก็ปิดคลิปนี้ก่อนได้แต่ถ้าใครที่พร้อมจะฟังแล้วก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยแน่นอนว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อแฟนคลับของเรนโงคุเคียวจูโร่โดยเฉพาะนะครับคิดเห็นยังไงก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันได้นะก่อนอื่นผมขอเกริ่นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ตายครั้งนี้ของเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงก็ตามเนี่ยผมเข้าใจว่าเรนโงคุยังไงก็ไม่น่าจะรอดเนาะเพราะว่าอาคาสะเขาเป็นอสูรข้างขึ้นที่แข็งแกร่งมากๆถ้าเกิดว่าเขาเอาจริงตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ต้องมัวชวนให้เคียวจูโร่มาเป็นอสูรใช่ไหมผมก็เชื่อว่าอาคาสะสามารถจัดการเรนโงคุได้เร็วกว่านี้ไม่ต้องต่อสู้ยื้อให้ถึงรุ่งสางอะไรแบบนั้นนะครับบวกกับการที่ว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งทันจิโร่อิโนสุเกะแล้วก็เซนิสึไม่มีใครที่สามารถเข้าไปต่อกรเข้าไปช่วยสู้ได้เลยเนาะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยการที่นักล่าอสูรจะร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นข้างแรมอะไรพวกนี้ก็คงเป็นเรื่องปกติแต่ว่าการที่เรนโงคุต่อสู้กับอาคาสะนั้นนะครับฝีมือมันต่างชั้นกันเกินไปไงพวกทันจิโร่เข้าไปก็คือตายสถานเดียวนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่ช่วยไม่ได้การที่อาคาสะมันแข็งแกร่งมากก็เป็นเหตุให้เรนโงคุต้องตายณเวลานั้นไปครับซึ่งเป็นการตายที่แบบว่าตัวเรนโงคุเองเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาคงไม่รอดแล้วเขาขอสั่งเสียอะไรพวกนี้อยากจะพูดอะไรก็ขอพูดให้หนุ่มน้อยคามาโดะได้ฟังนะแล้วก็ขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพวกนายสามคนผู้ที่เป็นต้นอ่อนที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นเสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรนะแล้วหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าอีกาก็คาบข่าวไปบอกกับพวกเสาหลักทุกคนเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้เสาหลักเพลิงได้จบชีวิตลงไปแล้วนั่นเองครับซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าแรงกระทบคนแรกเลยนะคืออีกาเลยครับผมคือถ้านับแล้วรู้สึกว่าจะเป็นอีกาตัวแรกนะครับที่มีการร้องไห้เมื่อเจ้าของของเขาได้จากไปเนาะอีกาของเรนโงคุก็ไปแจ้งข่าวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆนานาว่าเรนโงคุเขาตายไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่แค่ว่าแจ้งว่าเรนโงคุตายอย่างเดียวนะครับแต่เหมือนอีกาเนี่ยจะมีการเล่าเหตุการณ์ให้ด้วยว่าเรนโงคุเขาตายไปโดยที่มีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างซึ่งอันนี้เดี๋ยวไปเจาะกันรายคนได้นะครับอ่ะทีนี้ผมคัดเป็นตัวละครมาทั้งหมด สิบเอ็ด chapter นะครับท่านผู้ชมก็ไล่เรียงดูตามหัวข้อที่ผมได้ปัก time stamp ไว้ได้เลยนะทีนี้มาดูเซตแรกที่ผมคัดมาเลยนะครับนั่นก็คือครอบครัวของเรนโงคุเคียวจูโร่แน่นอนครับผมแหมลูกชายคนโตของบ้านจากไปก็ต้องมีความเสียใจเป็นธรรมดานะครับแต่คนที่เสียใจแบบรุนแรงหน่อยก็คือจะเป็นน้องชายเนาะคือน้องชายของเคียวจูโร่ที่ชื่อว่าเซนจูโร่คนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความสามารถในการที่จะเป็นนักดาบแล้วทีนี้ท่านพี่มาตายไปโดยที่ว่าไม่มีเด็กสืบทอดก็ทำให้ตัวของเซนจูโร่เนี่ยรู้สึกว่าเจ็บปวดใจเหมือนกันกับการที่ว่า เขาเนี่ยไม่สามารถเป็นเสาหลักเพลิงได้แล้วเสาหลักเพลิงมันมาจบลงที่รุ่นของเซนจูโร่อย่างเงี้ยเขาก็เสียใจนะครับส่วนตัวพ่อเนี่ยเดิมทีแล้วเขาก็มีอีโก้ว่าการที่เคียวจูโร่มันไม่มีพรสวรรค์ใดๆแล้วมันไปเป็นนักดาบเนี่ยมันก็ตายอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วซึ่งพอทันจิโร่ที่เอาข่าวมาพูดคุยกับทั้งพ่อลูกคู่นี้นะครับพอรู้ว่าไอ้พ่อเฮงซวยมันคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็โมโหกันเล็กน้อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยอะไรๆที่มันผ่านไปนะเวลานั้นก็ทำให้ชินจูโร่เผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมานะครับว่าเขาเสียใจแค่ไหนกับการจากไปของลูกชายคนโตนี้ครับแล้วก็ต้องบอกว่าแรงกระทบการตายครั้งแรกที่เราได้เห็นของเคียวจูโร่เลยก็คือทำให้เซนจูโร่เนี่ยเขาได้รู้สึกว่าเบาใจกับการที่ว่ารู้สึกว่าพี่ชายเนี่ยฝากคุณทันจิโร่มาบอกอย่างนี้นะพี่ชายเองก็คงจะยอมยกโทษให้ที่เสาหลักเพลิงเนี่ยต้องมาจบในรุ่นของเซนจูโร่นี้นี่เองครับผมส่วนตัวพ่อเองก็เปลี่ยนไปเลยนะครับจากการที่โดนทันจิโร่โขกหัวไปเสร็จปุ๊บสำนึกได้ไงว่าลูกชายตายไปแล้วก็ขอกลับมาเป็นพ่อที่ดีให้กับเซนจูโร่ก็แล้วกันนะครับก็ได้มีการเขียนจดหมายขอโทษขอโพยอะไรกับทันจิโร่ไปซึ่งพ่อกับน้องชายก็เปลี่ยนไปด้วยประการฉะนี้ครับส่วนต่อมานะครับผมแรงกระทบที่สองเลยก็คือกับพวกทันจิโร่นั่นแหละครับทันจิโร่กับอิโนสุเกะเนี่ยจะแรงหน่อยนะครับก็คือว่าการตายของเรนโงคุเนี่ยทำให้ที่จริงทั้งสามคนก็ร้องไห้แหละนะครับกับการที่ว่าเรนโงคุมีการสั่งเสียบอกว่าหนุ่มน้อยคามาโดะหนุ่มน้อยหัวหมูป่าแล้วก็หนุ่มน้อยหัวเหลืองอย่าเศร้าใจไปกับการที่ฉันต้องมาตายที่นี่เพราะว่าการที่รุ่นพี่ต้องปกป้องรุ่นน้องมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วการที่ฉันจะตายที่นี่แล้วพวกนายต้องมาเศร้าโศกเสียใจอย่างเงี้ยเวลามันก็จะไม่รอพวกนายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจงจุดไฟในใจให้ลุกโชนแล้ววันหนึ่งพวกนายก็จะเติบโตขึ้นไปเป็นเสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรก็สั่งเสียสั่งลาอะไรกันไปนะครับซึ่งอย่างอิโนสุเกะที่เพิ่งเข้ามามีสังคมกับพวกหน่วยพิฆาตอสูรแบบจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกอย่างเงี้ยเขาก็ได้เศร้าโศกเสียใจกับการตายไปของเรนโงคุนะครับทันจิโร่เองก็โศกเศร้าเสียใจแต่ว่าไม่ได้โวยวายเหมือนอิโนสุเกะก็เท่านั้นเลยครับหลังจากการตายนะครับผมทั้งสามคนนี้ก็ได้มีการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงนะเพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกถ้ามีอสูรข้างขึ้นบุกเข้ามาอีกอย่างเงี้ยเขาจะไม่เป็นตัวถ่วงและเขาจะขอมีส่วนร่วมในการที่จะร่วมมือกับเสาหลักในการกำจัดอสูรข้างขึ้นให้ได้ซึ่งพวกเขาก็ตั้งใจฝึกดีนะครับแล้วมันก็ส่งผลจริงๆนะว่าพวกทันจิโร่เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีไฟในใจที่สามารถเอาไปต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นลำดับที่หกในภาคย่านเริงรมได้เป็นอย่างดีครับผมคืออย่างที่บอกว่าเซนิสึเนี่ยก็มีเอี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของอิโนสุเกะกับทันจิโร่แต่ว่าจะไม่ได้แสดงอะไรเกี่ยวกับคุณเรนโงคุขนาดนั้นนะนะแต่อย่างอิโนสุเกะอย่างเงี้ยตอนที่ต่อสู้กับดาคิเขาก็พูดเลยว่าเขาฝึกฝนมาเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นแต่แข็งแกร่งขึ้นแล้วยังต่อสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยจะแข็งแกร่งขึ้นไปเพื่ออะไรคืออิโนสุเกะเขาก็คิดมาตลอดเลยว่าการที่เรนโงคุต่อสู้ได้และเขาเข้าไปช่วยอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็เจ็บใจนะเวลานั้นไงส่วนอย่างทันจิโร่เองนะครับคำพูดที่บอกว่าจงจุดไฟในใจให้ลุกโชนอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทันจิโร่มีแรงฮึดในการที่จะฝึกแรงฮึดในการที่จะต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นเป็นอย่างดีนั่นเองครับผมอ่าเรียกว่ามาเจอกับเสาหลักเพลิงที่สละชีวิตให้อย่างนี้สามหน่อนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างทันตาเห็นนะครับจนสามารถร่วมต่อสู้กับเสาหลักเสียงอย่างอุซุยได้ในภาคย่านเริงรมนี้นี่เองครับคนต่อมานะครับผมนั่นก็คือท่านคางายะครับท่านคางายะเนี่ยก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับเคียวจูโร่นะครับคือเป็นคนนึงแหละที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเศร้าเสียใจโกรธอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับด้วยความนิ่งๆของท่านคางายะอยู่แล้วนะแต่ท่านคางายะนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาที่อีกามันไปบอกข่าวว่าเคียวจูโร่ตายไปก็ไม่ใช่ว่าเคียวจูโร่ตายนะแล้วก็จบเลยนะครับมีการเล่าเหตุการณ์ต่างๆนานาด้วยท่านคางายะก็จะได้รับรู้เรื่องราวว่าเคียวจูโร่เนี่ยเขาปกป้องผู้โดยสาร สองร้อย คนโดยที่ไม่มีใครตายเลยแม้แต่คนเดียว ชื่นชมว่าเคียวจูโร่เป็นเด็กที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมาก และการที่เคียวจูโร่ตายไปแบบนี้ฉันจะไม่เหงาเลย เพราะว่าอีกไม่นานฉันก็จะได้ตามทุกคนไปยังสู่อีกโลกหนึ่งแล้วนะเออท่านคางายะก็จะพูดประมาณนี้ไว้นะครับคือการตายของเคียวจูโร่ที่ท่านคางายะได้ชื่นชมอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เวลาที่เขาตายไปท่านคางายะก็จะรู้สึกชื่นชมกับพวกนักล่าอสูรทุกคนที่ได้จากไปนั่นเองครับทีนี้จะไปพูดถึงเสาหลักทีละคนกันบ้างเสาหลักในรุ่นนอกจากเคียวจูโร่แล้วก็จะมีอีกแปดคนนะครับซึ่งอันนี้แน่นอนว่าเราต้องพูดถึงความรู้สึกตอนที่อีกาไปบอกนะครับแล้วทีนี้หลังจากนั้นเสาหลักเขาก็ได้มีการแสดงความโกรธความเศร้าเสียใจอะไรแบบนี้หรือมีการพูดคำบางคำอะไรพวกนี้ที่เราต้องมาตีความกันเองซึ่งแน่นอนว่ามันมีความหมายในตัวของมันนะครับโดยที่ความรู้สึกนึกคิดของเสาหลักที่มีต่อการจากไปของเรนโงคุมันก็อาจจะมีความเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่พวกเขาและเรนโงคุเนี่ยมีความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีละคนเนาะผมจะพยายามเล่าไปจากคนที่คิดว่ามีแรงกระทบที่หนักหน่อยนะครับผมอ่ะมาเริ่มทีละคนก็คืออุซุยครับคือด้วยความที่เขาเป็นคนที่เฉิดฉายอลังการอยู่แล้วนะครับเขาก็จะมองว่าเคียวจูโร่เนี่ยมันก็มีความเด่นในตัวของมันอย่าสะดุดตาให้มากนะเฟ้ยนะซึ่งการจากไปของเรนโงคุเราจะได้เห็นอุซุยมีการพูดว่าการที่เจอกับอสูรข้างขึ้นแบบนี้ต่อให้เป็นเรนโงคุก็ไม่สามารถเอาชนะได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยคือแน่นอนว่าด้วยความแข็งแกร่งของเสาหลักด้วยกันเองอย่างเงี้ยตัวอุซุยเขาก็จะรู้ความเก่งของเรนโงคุประมาณหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่อุซุยรู้เหมือนกับท่านคังายะก็คือว่าเรนโงคุต่อสู้เพื่อปกป้องผู้โดยสารทั้งหมดเลยใช่ไหมครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมันสะท้อนมาที่ตัวอุซุยคืออุซุยครับเวลาที่เขาไปต่อสู้ไปทำภารกิจมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกกังวลอยู่ก็คือมีเมียของพวกเขานั่นเองเนาะเขาเคยพูดว่าถ้าให้จัดลำดับความสำคัญคือเมียสำคัญที่สุดรองลงมาคือพวกประชาชนรองลงมาก็คือตัวอุซุยนะครับหมายความว่าเวลาที่เกิดอะไรขึ้นก็ตามขอให้ทั้งสามคนรอดชีวิตนะแล้วหลังจากนั้นก็คือปกป้องคนบริสุทธิ์ให้ได้แล้วฉันจะตายก็ไม่ว่ากันนะครับซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่อุซุยเขาก็ให้ความสำคัญกับมีเมียเนาะตอนที่ไปภารกิจย่านเริงรมย์มันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าตอนที่รู้ว่าเซนิสึหายไปติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกกับทันจิโร่กับอิโนสุเกะเลยว่ารู้สึกผิดเหมือนกันนะที่เอาพวกนายมาพัวพันกับภารกิจเพียงเพราะว่าอยากจะช่วยมีเมียของฉันแล้วตรงนี้จะได้เห็นน้ำโหของอุซุยเหมือนกันนะครับว่าเขาก็โกรธเหมือนกันที่อสูรข้างขึ้นมามาทำแบบนี้แล้วทีนี้การไล่ล่าพวกอสูรข้างขึ้นก็เป็นไปต่อโดยที่อุซุยออกคำสั่งกับพวกทันจิโร่เหมือนกันเลยครับว่าอย่ามายุ่งกับภารกิจนี้เพราะว่าถ้าเป็นอสูรข้างขึ้นระดับของพวกนายยังต่ำเกินไปนะแต่สุดท้ายแล้วแน่นอนว่าพวกทันจิโร่พวกพระเอกก็ต้องตามมาช่วยนะครับแล้วพอสู้ไปสู้มาก็ได้เริ่มเปิดศึกกับอสูรข้างขึ้นจริงๆจังๆนั่นเองครับซึ่งก็คือกิวทาโร่กับดาคินั่นเองมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ผมรู้สึกซาบซึ้งมากเลยนะครับกับการที่อุซุยเนี่ยเขาบอกว่าฉันน่ะไม่ได้ยิ่งใหญ่วิเศษวิโสอะไรมากมายหรอกเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยกิวทาโร่มันก็อิจฉาตัวอุซุยไงว่าดูเป็นผู้ชายที่ perfect ซะเหลือเกินแต่อุซุยเนี่ยเขาเหมือนกับคิดในใจว่าฉันไม่ได้ perfect อะไรเลยฉันอาจจะทำเหมือนเรนโงคุไม่ได้ด้วยซ้ำวงเล็บคือการต่อสู้โดยปกป้องคนอื่นอย่างที่เขารู้ว่าตอนที่เรนโงคุทำตอนมุเกนเทรนนะครับเขาว่าอาจจะทำแบบเรนโงคุไม่ได้นะเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับมีเมียมากกว่าพวกคนบริสุทธิ์ซะอีกนะอะไรเงี้ยนะครับเหมือนกับว่าเขาก็เปรียบเทียบตัวเองกับเรนโงคุนั่นแหละครับอ่ะแต่สุดท้ายแล้วเราจะได้เห็นว่าตอนปิดตอนนั้นรู้สึกจะเป็นตอนแปดของภาคย่านเริงรมย์นะครับที่ว่าอุซุยเขาเหมือนอยู่ในภวังค์แล้วก็พึมพำกับตัวเองว่าเรนโงคุถ้าเป็นนายนายจะทำยังไงนะ ฉันอาจจะทำแบบนายไม่ได้ก็ได้นะแล้วทีนี้เราจะได้เห็นว่าวิญญาณของเรนโงคุนั่นแหละครับก็มาบอกกับอุซุยว่าฉันเองก็ทำแบบนายไม่ได้เหมือนกันนะฉันว่าเพลงดาบของนายเนี่ยมันงดงามมากเลยนะแต่ฉันติดประเด็นกับนายนิดเดียวก็คือนายนะมีเมียเยอะไปหน่อยนะอุซุยแล้วก็หัวเราะกันนะครับแล้วตรงนี้เรนโงคุก็จะบอกกับอุซุยไปว่าขอฝากหนุ่มน้อยคามาโดะหนุ่มน้อยหัวหมูป่าและหนุ่มน้อยหัวเหลืองด้วยนะอุซุยแล้วอุซุยก็จะพึมพำว่ามาฝากกันอย่างอลังการซะได้นะเรนโงคุซึ่งการที่ตัวเขาเองเปรียบเทียบว่าตัวเองจะด้อยกว่าเรนโงคุที่อาจจะไม่สามารถปกป้องคนบริสุทธิ์ได้มากเท่ากับเรนโงคุอย่างเงี้ยมันก็ดันไปมีซีนขยี้อีกตอนหนึ่งอะครับตอนที่ตัวอุซุยเขาประกาศกับกิวทาโร่แล้วก็ดาคิเลยว่าพวกหน่วยพิฆาตอสูรอย่างพวกเราต้องชนะแน่นอนซึ่งตอนที่อุซุยเขาพูดนะครับเราจะได้เห็นว่าทันจิโร่มีการหันไปหาอุซุยแล้วทีนี้มันมีภาพซ้อนระหว่างเรนโงคุกับอุซุยครับคือทุกคนเข้าใจไหมว่าภาพก็คือว่าอุซุยเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองทำเหมือนเรนโงคุไม่ได้ตัวเองแบบอาจจะด้อยกว่าเรนโงคุในเรื่องนี้แต่ในทางกลับกันทันจิโร่เนี่ยมองว่าอุซุยมีความเป็นผู้นำมีความเป็นลูกพี่ไม่ต่างอะไรกับเรนโงคุณเวลานั้นเลยครับเออผมก็รู้สึกว่าซีนนี้เป็นอะไรที่ขนลุกดีนะครับคนต่อมาเป็นมิตสึริบ้างดีกว่าครับผมอ่ามิตสึริเองก็มีแรงกระทบที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่เรื่องอาจจะไม่ยาวเหมือนกับของอุซุยที่ผมเล่าไปเนาะคือมิตสึรินะครับด้วยความที่ว่าเขามองเรนโงคุว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีอยู่ด้วยแล้วสนุกนะแม้ว่าจะมีความเข้มงวดในการฝึกบ้างก็ตามเพราะแน่นอนครับว่าตัวมิตสึริเขาเป็นศิษย์เก่าของเรนโงคุนะเดิมทีเคยจะเป็นผู้สืบทอดปราณเพลิงครับผมแต่ว่ามีการให้กำเนิดปราณของตัวเองมาซะก่อนก็เลยขึ้นเป็นเสาหลักความรักแทนที่จะเป็นเสาหลักเพลิงต่อจากเคียวจูโร่นะซึ่งพอเรนโงคุตายไปอีกาไปแจ้งข่าวปุ๊บเราจะเห็นว่ามิตสึริเองก็แสดงความเสียใจนะครับซึ่งฉากที่มิตสึริแสดงความเสียใจตรงนี้แน่นอนว่าถ้าเป็นเสาหลักคนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่ามิตสึริก็จะทำหน้าประมาณนี้ครับแต่ความรู้สึกภายในเมื่อคนที่ตายไปเป็นเคียวจูโร่พี่ชายที่แสนดีที่เขาเคารพนับถือมากมายต้องจากไปแบบนี้นะครับเขาก็จะเสียใจมากเป็นพิเศษนั่นเองเนาะเพราะเอาจริงๆคนที่จะสามารถทนฝึกกับเรนโงคุมาได้อย่างยาวนานจนแบบว่าได้เป็นนักล่าอสูรชั้นเลิศอย่างเงี้ยตัวมิตสึริเองก็ถือว่าเป็นคนที่หาได้ยากเหมือนกันนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความสนิทสนมที่ผ่านมาทั้งหมดก็เป็นไปได้เลยว่ามิตสึริเองก็เสียใจกับการจากไปของเรนโงคุเป็นอันดับต้นๆเลยนั่นเองครับคนต่อมาโอบาไนครับผมโอบาไนนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีนะตั้งต้นมาจากชินจูโร่ผู้เป็นพ่อครับผมคือโอบาไนเนี่ยเขาเคยมีอดีตที่ว่าหนีจากอสูรงูใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นก็คือชินจูโร่ที่เป็นเสาหลักเพลิงเขาไปช่วยชีวิตโอบาไนไว้แล้วโอบาไนก็เหมือนกับได้เข้ามาหน่วยพิฆาตอสูรเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับเคียวจูโร่ซึ่งถ้าพูดถึงเคียวจูโร่นะครับโอบาไนจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบมาชวนคุยบ่อยๆเออแล้วก็รู้สึกชอบนะเพราะว่าเป็นคนที่นิสัยดีอ่าซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวโอบาไนมองนะครับเราจะได้เห็นว่าตอนที่เรนโงคุตายไปแล้วทีนี้อีกาไปบอกข่าวตอนนั้นนะครับโอบาไนจะพูดประมาณว่าฉันไม่เชื่อเด็ดขาดอ่าซึ่งอันนี้ก็คือเป็นคำพูดที่โอบาไนเขาชอบพูดอยู่แล้วแหละว่าเขาไม่ค่อยเชื่อนู่นไม่ค่อยเชื่อนี่นะครับคือเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะเขายังไม่อาจจะยอมรับการตายของเรนโงคุได้แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วในภาคย่านเริงรมย์มันก็มีการเปิดเผยว่าโอบาไนเนี่ยก็โอเคในเมื่อเรนโงคุจากไปแล้วแล้วอุซุยจะมาถอนตัวจากการเป็นเสาหลักอย่างเงี้ยฉันก็คงจะยอมไม่ได้หรอกนะอะไรเงี้ยนะครับเออก็เป็นคนที่เรนโงคุชินจูโร่เนี่ยเคยมีบุญคุณนะครับแล้วก็พอมาเป็นเคียวจูโร่ปุ๊บก็กลายเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็สนิทสนมกันนั่นเองครับโอบาไนเองก็คงเป็นอีกคนนึงแหละที่เจ็บกับการจากไปด้วยประการฉะนี้ของเคียวจูโร่นะคนต่อมานะครับคนนี้ก็มีประเด็นเลยนะครับนั่นก็คือมุอิจิโร่ครับ มุอิจิโร่นะครับทุกคนสังเกตไหมตอนที่เรนโงคุตายไปแล้วอีกาคาบข่าวไปบอกเราจะเห็นว่ามุอิจิโร่เดินเฉยเลยไม่ได้พูดไม่ได้แสดงสีหน้าไม่ได้อะไรเลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่มุอิจิโร่เป็นตอนมุเกนเทรนซึ่งมันเย็นชาไปปะวะอะไรเงี้ยนะครับตอนนั้นก็คิดอย่างนี้เนาะแต่ว่าพอเป็นภาคหมู่บ้านช่างตีดาบตอนที่มุอิจิโร่สามารถดึงความทรงจำดึงตัวตนของตัวเองกลับมาได้หมดแล้วใช่ไหมครับเดิมทีสิ่งที่มุอิจิโร่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นภาพเงาของพี่ชายตัวเองที่ชื่อว่ายูอิจิโร่ซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างปากร้ายเป็นคนที่แบบว่าเย็นชาอะไรแบบนี้แต่ว่าพอเขาได้ตัวเองกลับคืนมานะครับความทรงจำเกี่ยวกับพี่ชายที่เคยปกป้องเขาในวาระสุดท้ายความทรงจำเกี่ยวกับพ่อกับแม่ที่เคยสอนสิ่งดีๆให้กับมุอิจิโร่มามันก็กลับมาหมดใช่ไหมครับแล้วในสถานการณ์ที่เขาสามารถกำจัดเกียโกะไปได้แล้วตอนนั้นอ่ะเขาก็ได้เห็นคนที่ได้จากไปทั้งหมดเลยนะซึ่งนอกจากครอบครัวครับคนคนหนึ่งที่เขานึกถึงตอนนั้นก็คือจะมีฉากที่แบบโอ้โหตอนผมดูผมจำได้เลยผมขนลุกนะตอนที่มันมีภาพเคียวจูโร่ย้อนอดีตมาเนาะบอกว่ามาพยายามในฐานะเสาหลักด้วยกันเถอะนะอ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มุอิจิโร่นึกคิดแล้วมุอิจิโร่ก็เหมือนกับมีการหลั่งน้ำตาออกมาครับซึ่งน้ำตาที่หลั่งมาให้กับเคียวจูโร่ในณตอนนั้นของมุอิจิโร่นะครับก็คือผมมองว่าเป็นน้ำตาดีเลยครับก็คือด้วยความที่ว่าเคียวจูโร่เขาจากไปแล้วตอนนั้นเนี่ยมุอิจิโร่ทำเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าพอมาเป็นตอนนี้ความทรงจำกลับมาแล้วตัวตนที่แท้จริงของตัวเองที่คิดถึงคนอื่นเนี่ยกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นการตายของเคียวจูโร่ก็ทำให้มุอิจิโร่เนี่ยได้รู้สึกนึกย้อนไปว่าเขาควรจะเสียใจกับการจากไปแบบนี้ของเคียวจูโร่นะคนต่อมานะครับก็คือเกียวเมนั่นเองครับผมเกียวเมนะครับถ้าเอาความสนิทสนมกับเคียวจูโร่ก็จะน้อยนะคือเอาจริงๆสี่คนหลังจากนี้ที่เหลือเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกับเคียวจูโร่ที่มันลึกซึ้งขนาดที่ว่ามันจะรู้สึกโกรธเศร้ามากกว่าคนที่ผมเล่าไปแล้วเมื่อกี้ได้นะครับผมคืออย่างเกียวเมเนี่ยถ้าถามว่าในมุมมองที่มีต่อเคียวจูโร่เขาก็มองว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะแล้วการจากไปของเคียวจูโร่เราจะได้เห็นว่าเกียวเมทำแค่นะโมอามิตาพุทธนะก็คือเหมือนกับแสดงความเสียใจแต่ความเสียใจตรงนี้ของเกียวเมผมเชื่อว่าเขาเป็นกับทุกคนเท่าๆกันครับทุกคนจำที่ผมบอกของมิตสึริได้นะว่ามิตสึริเองเนี่ยเขาก็รู้สึกเศร้าเสียใจกับการจากไปของเคียวจูโร่แล้วน้ำตาที่แสดงออกมาเหมือนกันตรงนี้แต่ความรู้สึกที่มีต่อเคียวจูโร่ไม่เหมือนกันครับผมมิตสึริจะลึกซึ้งกว่าของเกียวเมอย่างที่ว่าไปนั่นเองครับคนต่อมาก็คือชิโนบุนะครับผมชิโนบุเนี่ยเขาจะมองเคียวจูโร่ว่าก็เป็นคนดีเป็นคนที่อาจจะพูดจาเลอะเทอะนอกเรื่องไปบ้างเวลาคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกับความรู้สึกที่มีนะครับแน่นอนว่าเคียวจูโร่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชิโนบุเนี่ยรู้สึกว่าผูกพันนะครับในฐานะที่เป็นเสาหลักที่ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับตอนที่รู้เรื่องราวการจากไปของเคียวจูโร่ตอนนั้นก็คือเขาอยู่กับคานาโอะใช่ไหมตอนที่รับรู้เรื่องราวเสร็จปุ๊บชิโนบุก็ทำได้แค่พูดว่างั้นเหรอคะอ่าก็แสดงความเสียใจสีหน้าเศร้ากันไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ร้องไห้อะไรกันเป็นกิจจลักษณะนะครับผมคนต่อมาก็คือกิยูครับกิยูเนี่ยอารมณ์เดียวกับชิโนบุนะครับผมก็คือพูดว่างั้นเหรอแล้วก็จบเลยครับก็คือรับรู้เรื่องราวการตายไปของเคียวจูโร่แต่ที่จริงแล้วเนี่ยตัวกิยูเองนะครับความรู้สึกลึกๆกับเคียวจูโร่มีไหมมีนิดนึงครับผมแต่ว่าไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นนะคือเคียวจูโร่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนที่ friendly อยู่แล้วนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมคือเคียวจูโร่เนี่ยเขาจะคิดว่ากิยูเนี่ยเป็นคนที่พูดคุยด้วยแล้วมันพูดเสียงเบาอ่ะเออฟังยากนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่า ตัวเคียวจูโร่เองนะครับกิยูเขามองว่าเป็นคนที่ชอบเข้ามาทักเข้ามาคุยบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับที่ชิโนบุเคยบอกกับกิยูว่าโดนทุกคนเกลียดอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าไม่นะเออเคียวจูโร่เองเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่เกลียดอะไรกิยูหรอกก็เป็นคนที่ไปทักไปพูดไปคุยนะโดยในทางกลับกันเนี่ยเป็นตัวกิยูเองที่อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปสนิทสนมกับคนอื่นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเคียวจูโร่มาพูดคุยก็คุยกันดีตามปกตินั่นเองครับและคนต่อมาก็คือคนสุดท้ายนะซาเนมิครับผมซาเนมิเนี่ยตอนที่เคียวจูโร่ตายไปแล้วอีกาคาบข่าวมาบอกซาเนมิก็จะพูดประมาณว่าไอ้พวกอสูรโสโครกทั้งหลายพวกเนี้ยฉันจะเป็นคนกำจัดพวกมันให้หมดสิ้นไปเองอ่าก็จะพูดประมาณนี้ซึ่งเป็นการแสดงความโกรธโดยที่ว่าเกี่ยวข้องกับการตายของเคียวจูโร่ไหมก็ต้องบอกว่าเกี่ยวนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยซาเนมิเองครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยมีเรื่องกับเรนโงคุที่ว่ามาประชุมเสาหลักแทนชินจูโร่ผู้เป็นพ่อใช่ไหมแล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นเสาหลักอย่างเงี้ยมันเหมือนไปให้เกียรติกันแล้วทีนี้ก็มีการทะเลาะกับซาเนมิกันบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ซาเนมิเนี่ยพอเคียวจูโร่เข้ามาเป็นเสาหลักปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นคนที่ซาเนมิเองก็เปิดใจเหมือนกันนะว่าไอ้นี่มันก็เป็นคนดีเหมือนกันนี่หว่าเออก็รู้สึกถูกใจมันเหมือนกันนะอะไรเงี้ยนะครับแล้วตัวเคียวจูโร่เองก็ถือว่ายอมรับในตัวซาเนมิเหมือนกันว่าเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยนะเป็นคนที่ขัดเกลาปานวายุได้สุดยอดจริงๆซึ่งการตายของเคียวจูโร่ที่มีผลกระทบต่อตัวซาเนมินะก็คือเป็นแค่อารมณ์ประมาณว่าเสริมความโกรธแค้นที่มีต่อพวกอสูรมากขึ้นไปก็เท่านั้นเลยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าเรนโงคุจากไปคนอื่นว่ายังไงบ้างหรือก็คือผลกระทบการตายของเรนโงคุมันมีผลยังไงกับตัวละครสำคัญที่อยู่ในเนื้อเรื่องบ้างนะครับผมก็จะประมาณนี้นะถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมอินกับ story การตายของเรนโงคุที่มีผลกระทบต่อพวกเสาหลักคนไหนหรือตัวละครไหนก็สามารถมาพูดคุยกันได้หรือท่านผู้ชมแล้วครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการตายไปของเรนโงคุอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันหรือมีประเด็นเสริมตรงไหนอยากคอมเมนต์ก็จัดกันเข้ามาเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ